ทางหลวง จากทางหลวงรถทางหลวงสี่คัน จอด มีกล้อง นั่งส่องจับความเร็วถนนราชสีมาปักธงชัยถนนสามศูนย์สี่อยู่ในช่วงที่เลยบ้านอ่างหิน ที่จะเข้าบ้านแหลมลวก นะครับมีด่านจับความเร็วสำหรับท่านที่ขับรถโปรดอย่าขับเกินอัตรา ที่กฎหมายกำหนดนะครับโดนจับกันเป็นแถวเลยนะครับ มีด่านจับความเร็วครับจาก ตำรวจทางหลวงมีรถทางหลวงหลายคันนะครับ สามสี่ คันจอดนะครับตั้งเป็นด่านบีบเข้าเลนซ้ายหมดเลยแล้วมีกล้องจับความเร็วอยู่ที่เลยบ้านอ่างหินมานิดนึงนะครับที่มาจากสายโคราชที่จะไปปักธงชัยนะครับอาจจะผ่านบ้านอ่างหินมาก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าบ้านแหลมลวกแต่ด่านจริงๆอยู่แถวบริเวณบ้านแหลมลวก ก่อนถึงโฮมสเตย์ซ้ายมือผมจะไปบอกชื่อว่าโฮมสเตย์อะไรเดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้เขานะครับท่านที่ขับรถแล้วก็ดูไลฟ์สดดู เฟซบุ๊ก ผมในขณะนี้โปรดระมัดระวังด้วยนะครับมีด่านจับความเร็วนะครับตำรวจ หลายสิบนายนะครับตั้งด่านจับความเร็วอยู่บ้านอ่างหิน แต่กล้องน่ะจะไปส่องจับท่านอยู่แถวบริเวณเลยเลยบ้านอ่างหินมานิดนึงแต่ด่านจับน่ะด่านจับจะมาตั้งปิดอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือทางเข้าบ้านกุดหัวช้าง นะครับใกล้ๆโฮมสเตย์แถวแถวบ้านแหลมลวกนี่แหละครับโปรดระมัดระวังด้วยเตือนให้รับทราบทุกท่านทุกคนครับ